ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าโรงแรมเอ่อ Igloo Hotel หรือโรงแรมน้ำแข็งนะคะ ด้านหน้าเนี่ยของโรงแรมอ่ะก็จะมีลานจอดรถให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะรถของเราก็จอดอยู่ตรงนู้นนั่นเอง รถ open นะคะ มองไปทางนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ snowmobile จอดไว้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มา แล้วก็อยากจะบอกว่า ข้างในเนี้ยเขาเอ่อ ไม่ คือเขาแนะข้อแนะนำเขาก็คือเขาไม่แนะนำให้เอาอะไรเข้าไปเยอะมาก เพราะว่าการที่เขาสร้างโรงแรมเนี้ยเขาพยายามแบบเหมือน control อุณหภูมิข้างในนี้นะคะ อันนี้เป็นแท่งน้ำแข็งนะคะ ที่เป็น รู้ว่าทางเดินเข้าไป แล้วก็เขาก็เตือนไว้นะคะ please do not touch ห้ามจับด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันเกิดความเสียหายเนี่ย ค่าปรับคือ หนึ่งพันห้าร้อย โครนนอร์เวย์ แล้วก็ เปิดเข้าไปกัน ข้างในเป็นยังไง อันนี้ก็คือโซนด้านในโรงแรมนะคะ ด้านข้างก็เป็นโถงคล้ายๆแบบอุโมงค์ เป็นโถงคล้ายๆอุโมงค์แล้วก็มีเสา เนี่ยล้อมรอบเป็นอุโมงค์อย่างนี้สวยงามมากเลยนะคะ ทีนี้เข้าไปดูว่าข้างในเนี่ย เย็นมากแล้วก็เขาจะมีรูปปั้น ตามแนวทางเดินเนี่ยต่างๆ ทางนี้ก็จะไปสู่ ห้องต่างๆนะคะ ก็จะมีเลขห้องเขียนติดไว้ที่แท่นน้ำแข็งด้านหน้าห้องนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นห้องเบอร์หนึ่งสามห้า ไปเป็นห้องเอ่อเลขหลักเดียวนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยได้ห้องเบอร์ ยี่สิบสี่เดี๋ยวเราไปดูห้องเรากันว่ามันเป็นยังไง ก็เขาตกแต่งได้สวยงามมากเลย แล้วก็เย็นมากด้วยนะคะ เราก็จะ อันนี้ อันนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดไปจนถึง ห้องยี่สิบสี่ก็อยู่ทางนี้แหละ มาดูห้องกันว่าเป็นยังไง ห้องแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ห้องของเราอ่ะเป็นห้องสวีท แต่อันนี้จะเป็นห้องธรรมดา ก็จะปู ขน น่ากลัวจัง ขนสัตว์ไว้อะค่ะ ด้านนี้เขาก็ตกแต่ง Once upon a time อารมณ์แบบ Frozen มากๆอะ จับได้ไหมเนี่ย เป็นประติมากรรม น้ำแข็ง ห้องนี้ก็ ก็เป็นที่นั่งนะคะ มีที่นั่ง แล้วเขาก็มีอะไรมาติดไว้ ให้อ่านเต็มเลย แล้วก็ห้องนี้มันถูกแกะสลักน้ำแข็งด้วยนะคะ ด้วยรูป ต่างๆ แล้วก็เตียงกะแกะสลักน้ำแข็ง แล้วก็มีผ้าวูวางอยู่นะคะ มันแบบ มีความหนาวเนาะนอนยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็มันไม่มีประตูนะคะ มันจะเป็นผ้าม่านแบบนี้แหละ เวลาเข้าห้องก็จะให้ปิดม่าน ห้องมันเป็นยังไงห้องเบอร์ยี่สิบแปด อันนี้เป็นโถงโถงทางเดินไปเชื่อมกับห้อง ห้องฝั่งในล็อกแรกที่เราเห็นเป็นเลขหลักเดียวนะ แล้วก็อันนี้ห้องเบอร์ยี่สิบแปดก็เป็นห้องธรรมดา เป็นห้องที่ไม่มีอะไรนะ มีแต่ไฟแล้วก็ที่นอน เดี๋ยวเราไปดู ห้องเบอร์ ยี่สิบสี่ อันนี้ห้องของเราเอง อันนี้ห้องของเราเองนะคะ อันนี้เรียกห้องสวีท ก็คล้ายๆกับห้องเมื่อกี้นี้ ราคาค่อนข้างแพงเนาะ แต่อันนี้จะเตียงใหญ่กว่า มากๆ แล้วก็เนี่ยมีขน ขนสัตว์ปูอยู่ ลูกเหยี่ยวอะตาเดียวอะ แล้วมีเก้าอี้นั่งแล้วก็มี อันนี้ด้วย มีแบบคนแบกเป้ เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาควบคุมอุณหภูมิคือเขาแบบพยายามไม่อยากให้เรา หยิบจับหรือเอาอะไรเข้ามาเยอะมากนะคะ ก็คือมินิมอลที่สุด คือ เป็นห้องที่เตียงใหญ่มาก แล้วก็มี ประตูกั้นที่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็ ปูด้วย ขนสัตว์ <laughs> เย็น <laughs> ไม่ได้รู้สึกอุ่นเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี sleeping bag ที่อุ่น แล้วก็ข้างบนหัวเตียงก็จะเป็นแกะสลักด้วย รูปนกนะคะ แล้วก็เตียงนี่แบบ king size เนาะ ข้างบนก็มีแผ่นน้ำแข็งด้วย เป็นหัวเตียงอะ
ยิ่งกว่าคิงเธอ ใหญ่กว่าคิงอีก
แต่ว่ามันนอนแล้วมันจะทำให้เราเหมือนได้กลิ่นเนาะ นอนกับหมาป่า เนี่ย
เราไปฝั่งโน้นเราปิดท้ายดีกว่า เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน กลัวถุงเท้าเปียก ขึ้นมาเลยแล้วกัน เขาจะมีถุงนอนให้นะครับผม เข้ามาใกล้ๆดีมากเลยอันนี้เป็นขนสัตว์ เขาให้มาเผื่อเพราะว่า เดี๋ยวเอาไม่อยู่นะครับ วิธีการนอนเนี่ยก็คือ ตรงนี้มันจะมีซิปอยู่ เปิดออก ใช่ แล้วก็แทรกตัวเข้าไป แล้วก็ปิดขึ้นมา แนะนำว่าอย่าใส่เสื้อหนาวเพราะว่า ถ้าใส่แล้วเดี๋ยวจะร้อนเกินไป นี่ เท่านี้ก็อุ่นแล้วนะครับเสื้อมีข้างบนนี้มีหมอนให้ด้วย สบายมาก ชอบไหม จะนอนแล้วเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะครับผม
โอ้อันนี้ห้องเบอร์ยี่สิบสอง เข้าไปดูข้างใน ห้องนี้ โอ้ห้องนี้น่าจะแพงเพราะว่ามันเป็นเป็นสัดเป็นส่วนแต่ว่าเตียงเล็กกว่าห้องนั้นนะมันมันเป็นบริเวณที่นั่งเล่นตรงนี้ ตกแต่งด้วยไฟ เตียงข้างในนี้ก็แบบการดีไซน์เขาเป็นแบบกระโจมอะ โค้งๆหลังคาโค้งแล้วก็ ที่นอนแล้วก็หมอนนี้นะ คือ ข้อแนะนำเมื่อกี้คุยกับพนักงานอะเขาบอกว่าแล้ววิธีการที่จะนอนแล้วแบบให้อุ่นเนี่ยก็คือเขาแนะนำให้เราใส่ชุดนอนที่เป็นกางเกงกางเกงวูลแล้วก็เสื้อแบบ แขนยาวอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็แนะนำว่าให้ใส่หมวก แล้วก็เหมือนกับว่าการที่เราได้ sleeping bag มาคือเวลาเรายัดตัวเข้าไปแล้วให้ค่อยๆรูดซิปขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าพยายาม tuck tuck it in ถึงว่าพยายาม leave room ให้อากาศมันเข้าไปน้อยที่สุดเพราะว่าไม่งั้นจะทำให้เราเย็น เพราะฉะนั้นก็คือนอนก็นอนแบบขดๆหน่อยอะไรเงี้ย ส่วนห้องนี้ก็มีความสวยเหมือนกันเนี่ย มันเป็นรูปปั้นโอ้มีเก้าอี้แบบแคร์อันใหญ่ ไม่รู้ว่าไทป์นี้เรียกว่าอะไรเนาะแต่ว่า ก็มีลูกเล่นเหมือนกันอันนี้เป็น ที่แบบแกะสลักเป็นคล้ายๆยักษ์ ที่แบบแหวกต้นไม้อยู่เนี่ย ข้างบนน่ะ แต่เตียงอันนี้เล็กนะ อันนี้เป็นรูป ด้านนี้เป็นรูป ไจแอนท์จมูกโต ใส่เอี้ยม แล้วก็แบบเก้าอี้ Emperor มากเก้าอี้ <laughs> เนี่ยใหญ่เลย แล้วก็ เนี่ยนั่งแล้วยังรู้สึกเย็นก้นเลย พิงมานี่ก็น้ำแข็ง จริงๆรู้สึกว่าใส่แค่นี้ไม่พอต้องกลับไปเอา เสื้อ แจ็คเก็ตนอก มันเย็นเกินไป โอ้อันนี้ห้อง ห้องสิบสามก็ ไป
เตียงใหญ่เลย
เตียงห้องเบอร์เราใหญ่กว่า ทางเดินไป เขาก็มีลูกเล่นนะมีพยายามมีแบบกิมมิคมีอะไรเยอะแยะหลายอย่างเช่นเมื่อกี้เราก็ มาสั่งเครื่องดื่มที่บาร์ตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นบาร์ไว้สั่งเครื่องดื่มแล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่ง ที่นั่งเวลาไปสั่งเครื่องดื่มก็มานั่งดื่มตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันว่า ตรงนี้เป็นเหมือน Exhibition Hall ที่เป็นกิจกรรม Winter Activity มี Snowmobile มีลำโพงด้วย อันนี้เป็น Snowshoe หรอ เย็น <laughs> นี่ก็สั่งเครื่องดื่มได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เขาเปิดแล้ว
So these are the glasses
โอเค
that we're serving from.
ว้าว
It's real ice,
ว้าว
<laughs> shot glass. <laughs> And uh, this is the famous ice drink.
Ice drink.
Yes, uh, it's uh, with, hello, your order?
Uh,
You one, yeah?
yes.
Uh, so this is uh, with a little bit of vodka.
อ๋อ
It's not a bitter taste, but it's like fresh and tastes really good.
Yeah.
And the bluish color, I'm not so sure what it's called in English, but uh, it's we just say that it's a homemade recipe <laughs> and it's really good. Yes? It was two, that and that.
Uh, I am driving at
There's no alcohol.
There's no alcohol in this. This is apple drink. It's really fresh and good.
Apple drink. Yeah.
Yeah?
Да, сейчас алкоголем.
Drinking.
Mm.
เดี๋ยวมาชิม
М.
นะเดี๋ยวจะมาชิมเครื่องดื่มที่บาร์ของที่โรงแรมนี้
Oh, <laughs> sorry.
Yeah, it's okay.
<laughs>
Вот я видишь, я делаю.
Холодно.
Ага.
Как туда попасть?
Это еще будет.
It's slippery.
Yeah.
Я не знаю, как ее пить.
It's better if you have a glove on you.
Yeah.
<laughs>
Неудобно.
Was it good? Good?
It's very good. อร่อย เย็นมาก อันนี้คือ แก้วนี้ทำมาจากน้ำแข็งจริงๆ แล้วก็ที่เขารินให้ในเนี้ยก็คือน้ำน้ำผลไม้ที่แบบเป็น homemade อะทำเองเลย
Самый раз это горлышко.
เป็นยี่ห้อแบบ local brand
Ага.
ในในโรงแรมน้ำแข็งนะ ถ้าอยากจะกินเครื่องดื่มอะไรก็มาสั่งที่เคาน์เตอร์บาร์
Забирай.
จริงๆ ไปสั่งที่ reception แล้วก็มารับข้างในนี้
Сейчас.
<laughs> Was it good? Fresh? <laughs>
อันนี้บริเวณที่เขาตกแต่งโรงแรมก็จะเป็นมีรูปปั้นหลาย ๆ แบบเลย มี Little Mermaid เนี่ย Little Mermaid แล้วก็มีคล้ายๆนางฟ้า ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอะแต่เขาก็จะมีชื่อติดไปทุกเสาเลยนะ อันนี้ชื่อ She she is said to be a beautiful girl with long thick hair. Huldra อันนี้ก็แบบสวยมากเลยเนี่ยเป็นเป็นกำแพงโรงแรมอะยาวไปถึงตรงนู้นเลย น่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่เราไม่ค่อยเข้าใจหรอก ฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้มันน่าจะเป็น อะไรสักอย่าง โบสถ์เหรอ คล้ายๆโบสถ์อะตรงเนี้ย ทางเข้าไปเออใช่เป็นโบสถ์โบสถ์อยู่ตรงนี้ นี่ก็มีมีที่นั่ง ห้องอื่นๆก็ธรรมดานะก็จะมี อยู่ประมาณ เจ็ดแปดห้องอะที่ ดูแปลกกว่าปกติที่แบบ ไม่เหมือนใคร แต่ห้องพวกนี้ก็จะเป็นห้อง basic ห้อง standard ที่เป็นเตียงแล้วก็มีน้ำแข็ง ก็ ค่าที่พัก แล้วแต่ชนิดห้อง น่าจะแพงไปตามลำดับ อันนี้ เป็นบริเวณที่ นักท่องเที่ยวก็จ่ายเงินเข้ามาดูกันนะคะโอ้ตอนนี้เครื่องดื่มขายดีมากเลย
ไหม ปึ๊บมา ขับรถอะไรหรอ
อยู่ข้างนอกค่ะ
จะขับรถตอนเนี้ยนะ
เจอแล้ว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  ชัดเนาะ
อ่ะขับรถจริงๆขับรถเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะ ไปไหนอ่ะ โหใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โหเฮ้ยเส้นมันใหญ่ขึ้นเว้ยเฮ้ยมันสู้แสงพระจันทร์ได้เลยอะโหดมาก โห คือคือถ้ามันจะสู้แสงพระจันทร์ได้ขนาดนี้นะ ถ้าฟ้าปิดแล้วก็ไม่มีพวกไฟพวกพวกข้างๆเนี่ยจากบ้านข้างเรือนเคียงเนี่ย เนี่ย ตรงนี้มันมีบ้านคนมีอะไรเปิดไฟสวนเต็มไปหมดเลย เนี่ย ถ้ามันไม่มีไฟนะโอ้โห ชัดแบบ โอ้โหที่สวยเฮ้ยอันนี้เป็นม่านเลยอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนตรงนี้ก่อน มันจะเป็นม่านละอันนี้เป็นม่านเลย แต่มันอยู่หลังเมฆไงไอ้ปัญหาเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยชัดมาก ตรงนี้มันอยู่หลังเมฆ โอ้ใหญ่มากเลย โอ้โห มันใหญ่มากอ่ะ เต็มท้องฟ้าเลยอ่ะ เอามั่งเอามั่งถือหน่อยถือหน่อย แล้วเล็ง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 
เราเอาไว้ตรงไหนดี
เล็งเล็งมาที่เราเล็งมาที่เรา แล้วก็ถ่ายที่ท้องฟ้านะเดี๋ยววิ่งแนวขาตั้งกล้องให้
อืม
เย้ เย้
เฮ้ยสวยมากเลย
เห็นเราไหม
เห็น
เห็นไหม
เห็น
ถ่าย You see the the red? The red, yeah.
Yeah, that one.
The red one is, yeah.
Yeah, that one over there. Yeah. But that
Very nice, yeah. Yes, everything is red, red and purple.
that behind, the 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 one behind there,
Yeah.
it's not an, it's not the light.
เธอเธอ
But there, up there, you see, up there, see there, green there.
Yeah. Yeah. อ๋อ มันมีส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 ีม่วงด้วยเธอ โอกาสเห็นยากมากเลยสีม่วงอ่ะ
ไหนไหน
เนี่ยสีม่วงข้างล่างเนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ มันไม่ใช่
มีมีเมื่อกี้มีเดี๋ยวมันมันวิ่งเป็นเส้นสีม่วงอยู่ที่ต้นมัน
โอ้ย
But not the white, not the white.
อ๋อ
That's no.
Not the white. Yeah.
But the green there, the white is from the city, but that is the Northern lights.
Yeah, that's that's pretty clear.
Here,
อ๋อใช่
small green here, here.
ด้านนี้ก็มีอีกเล็กๆเนาะ
Not this,
แต่ว่าไอ้ตรงนี้ชัด มากเลยเห็นตาเปล่าเป็นสีเขียวเลยอะ
not no.
That's very clear.
Yeah, but you see this? The white is no.
Yeah, I, I yeah.
Yeah.
I think uh,
เดี๋ยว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 ต้องหามุม
ตรงนี้แหละจะหาอะไรอีกมันมืดแล้ว
มันไม่สวยอะมันมันยังเป็นเส้นที่อยู่มันบ้านแต่ว่าเฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้สวยเว้ยเนี่ย เนี่ยเฮ้ยสวยมากเลยอะเธอเธอมันเข้ากล้องเลยเหรอ ประมาณนี้เนาะโอเค ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งมาเธอไปยืนรอโฟกัสแป๊บนึงไปยืน
เอาแต่แสงเหนือก็ได้ไม่ต้องเอาเราก็ได้
ไม่ไม่เอ่อเอาดิ
Ja.
เย็นเย็นเอ้ยได้แล้วได้แล้วโฟกัสละนี่
ได้แล้วแล้วขอบคุณ
ปักมือหน่อยเย้แสงเหนือ
Ja.
ชัดมากอันนี้บอกเลยว่าชัดแบบ เฮ้ยทำไมชัดขนาดนี้วะ
ค่ะ ก็ว่าจะไปสั่งเครื่องดื่มแต่ว่าคิวคิวยาวมากแล้วเขาก็ยังคุยอยู่นะคะ รออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันก็คืออันนี้ก็คือทั้งหมดภาพรวมของโรงแรมน้ำแข็งที่เราพักคืนนี้นะคะ ดูว่า จะเป็นยังไงบ้าง ก็จบแล้วค่ะ